ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ คือไม่ได้มาแบบ นานแล้ว อ่ะกินก่อนแล้วหนึ่งเริ่มแล้ว คนเยอะมากวันนี้วันอาทิตย์นะคะ แบบคนเยอะมากแล้วก็ ที่เห็นก็จะมีแบบต่างชาติเยอะ ก๋วยเตี๋ยว ทุกคนแบบคนเยอะมาก เป้าหมายแรกของเรานะคะ ก็คือของกินนะทุกคน แต่ว่ายังไม่เจอของกิน เราจะซื้อของกินก่อน ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบร้านเสื้อผ้า เราจะเดินประมาณหนึ่งรอบนี่แหละทุกคน คือจะบอกว่าสมัยก่อนอะตอนที่อยู่ต่างจังหวัดอะคือชอบมาก ถ้ามากรุงเทพอะจะชอบมาเดินจตุจักร เซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็แบบเยาวราชอะไรเงี้ย มีใครเป็นปะ คือแบบต้องมาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาอยู่กรุงเทพจริงจริงๆนะคะ ก็คือไม่ได้มาเลย นี่ทุกคน มีแต่ต่างชาตินะคะ นี่เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แพงแล้วนะทุกคน ก็แบบ100 กว่าบาทอะไรอย่างงี้ <laughs> ของส่วนใหญ่อะจะเป็นแบบพวกตกแต่งบ้านหรือก็ feel แบบ ให้นักท่องเที่ยวซื้ออะทุกคน มันจะเป็น feel แบบนั้น อันนี้น่ารัก เนี่ยมันก็จะเป็นแบบแนวของป่า มีทุกอย่างนี่กางเกง ช้างอะไรก็มีนะคะ ชุดช้าง เนี่ยข้างหลัง มีทุกอย่าง คือถ้าเข้ามาในซอยเนี่ยที่ชอบแบบงาน handmade อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแบบเนี้ยฝรั่งจะชอบ แต่นิ่มว่าข้างในเนี่ยส่วนมากเขาน่าจะเน้นขายกลางวันมากกว่านะ สวยมาก นี่มันก็จะทำมาทะลุโผล่ซอยใหญ่แบบนี้เหมือนเดิม ของกินก็จะเป็นแบบพวกปลาหมึกอะไรพวกนี้ทุกคน ร้านนี้แบบน่ารักมาก นี่น่ารักมาก ทุกคน เท่าไหร่ใบนี้
เลือกนี่
นี่ก็กระเป๋าใบละ690แต่ว่าเขาแถมพวงกุญแจแบบนี้น่ารักอะ
เหลือ 345
ปะ อ๋อเหลือ345ลด 50% นะคะ ชุดเด็ก50 บาทเองเหรอ เอ้ยแว่นตา50 บาท สไตล์ประมาณนี้ก็มีนะ เสื้อยืดอะไรเงี้ยน่ารักน่ารักมีหมด ผู้ใหญ่นั้นนะฮะ สีครีม นี่เสื้อตัวละ80 บาทก็มีตรงนี้ทุกคนฝั่งโน้น อย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ของก็ไม่ได้แพงแล้วนะทุกคน ก็มีหลายอย่าง 100 บาท อันนี้เคยเห็นที่ประตูน้ำ แกอ้วนแกลองดูถ้วยแบบนี้สวยดีนะ
อะไร
จะร้อนไหม เออ สวยดีอ่ะ ชิ้นละ100เหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ น่ารักมาก อ๋อ บานใส่ปาก <laughs> น่ารักมาก คือตอนสมัยก่อนอะ ตอนที่แบบอยู่ต่างจังหวัดอะคือชอบมาก มาเดินกับเพื่อน คือมากรุงเทพก็คือต้องมาให้ได้ ไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างนะคะ <laughs> หนึ่งในลิสต์ แต่แบบ ตอนที่อยู่กรุงเทพก็คือเหมือนมาปีละครั้งนะ เพราะว่ามัน เนี่ยมาก็ไม่ได้ซื้ออะไรอะทุกคน นี่น่ารักมาก ร้านสบายขาย เสื้อสีพื้นที่นิ่มให้ดูเมื่อกี้ คือมันเยอะมากทุกคน คือทุกครั้งที่มาเดินเราก็จะไม่ค่อยได้อะไรนอกจาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปรับเลนส์กล้องก่อน ก็คือจะไม่ค่อยได้อะไรนอกจากของกิน ใครที่จะมานะคะ แนะนำให้ใส่เสื้อผ้าที่แบบสบายๆ มาเดินชิลๆอะไรอย่างเงี้ยได้ ร้านที่นี่อ่ะเขาแต่งน่ารักนะ แต่งแบบให้ทำให้ดูแบบน่าซื้ออะไรอย่างเงี้ยทุกคน นี่แต่งร้านน่ารักมาก ชุดทำงานก็มีนะ เห็นเยอะเหมือนกันประมาณ มีทุกอย่าง อยู่ที่ว่าแบบจะเดินไหวไหม ไม่มีผ้าโพกผม แบบนี้ เป็นนันกระเป๋าหนังเห็นแบบมีขายทุกที่ก็คือ เนี่ย ขายทุกที่ก็คือขายดีมาก ต่างชาติคือเขาชอบแบบ อะไรประมาณนี้ มิรุคุ ไปดูไหม ปะไปดู ขอไปดู นี่จะเป็นประมาณนี้ ไปทางไหนต่อ ทางนี้ไหม ฮะ
ไม่วนนู่นเหรอ
วนนี่ก็ได้ คือมีทุกอย่างจริงๆ แต่ว่า เราไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะทุกคน พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะคะว่าครึ่งปี 2025 เนี่ย คนยังเยอะอยู่ไหม เนี่ยว่า เป็น อีกจุดขายของประเทศไทยแหละที่ว่านักท่องเที่ยวต้องมา เสื้อ3ตัว100ก็มีเด้อ อันนี้น่าจะเป็น เบอร์2แต่ว่า น่ารัก ชุดนอน ใครชอบช้อปปิ้งเนี่ยกางเกง100นี่ อันนี้มีหลาย หลายร้านมาก อันนี้เป็นร้านแบบกินเบียร์เหรอ อุ้ยน่ารัก ชิคมาก ชิคมาก เก๋มาก ถือว่าพาทุกคนมาเดินละกันนะ แบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เผื่อแบบอัปเดตว่าจตุจักร 2025 มีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วคนมันเยอะนะ ช่วงไหนที่แบบอาจจะเห็นหน้าคนเยอะเนี่ยขอตัดออก ตัดต่อแบบเซ็นเซอร์หน้าคนไม่เป็นนะทุกคน โอเค วันนี้ อุ๊ย ไปดูจานแป๊บหนึ่งไหม น่ารักมาก
ขาดไปหกใบ
อุ้ย จานใส่น้ำจิ้ม 15 บาทเอง อุ้ย น่ารักมาก นี่ใหญ่เบ้อเร่อ 150 เอง แก้วชงมัทฉะก็มีนะทุกคน เนี่ย 60 บาท น่ารัก เอาอันนี้มา เอาจิ๋วๆ โอ้ย อันนี้น่ารักมาก นี่ แบบใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือเวอร์ปะ ไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะ อันนี้ใหญ่เกิน เอาไว้ใส่สลัดค่ะ เออ เหมือนที่ห้อง เนี่ย เอาแบบเนี้ยไปใส่น้ำจิ้มไหม อย่างเงี้ย ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เผื่อว่าเราจะได้ไปต่างประเทศเร็วๆนี้นะคะ ถ้า 1,000 Subscribe เราไปเลย โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย